กวงเจียงเผือกห่อด้วยใบเมี่ยงยวนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทำกวงเจียงเผือกนะคะ เรามาดูอัตราส่วนผสมเลยค่ะ เผือกหอมขูดเส้น260กรัมนะคะ เห็ดหอมดอกใหญ่2ดอกหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋า หมูบด100กรัม ถั่วลิสงต้มเปื่อยแล้ว100กรัมนะคะ น้ำตาลทราย20กรัม แป้งข้าวเจ้า20กรัม แป้งข้าวเหนียว20กรัม เกลือป่น3กรัม พริกไทยครึ่งช้อนกาแฟ หั่นให้เขาเล็กลงอีกนิดนะคะ ใส่ถั่วลิสงหมูบดเห็ดหอม พริกไทยเกลือน้ำตาลนะคะ แป้งนี้อย่าเพิ่งใส่ค่ะหยุดไว้ก่อน คนผสมให้เข้ากันก่อน คลุกเคล้าทุกอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะในนี้จะมี น้ำตาล มีเห็ดหอม มีเนื้อหมู จะเป็นความชื้นเนาะ จะมีความชื้นเขาให้เขาได้ที่ก่อนค่ะ ให้เข้ากันดีก่อนแล้วเราก็ใส่แป้ง พอได้ประมาณนี้แล้ว แป้ง2ชนิด ไม่ต้องใส่น้ำเลยนะคะ เพราะเขาจะมีความชื้นของเห็ดหอมเนื้อหมู น้ำตาล อย่างนี้แล้วก็นำใบห่อเลยค่ะ ถนัดใส่ถุงมือใส่ถุงมือนะคะ นี่ล้างมือสะอาดแล้วค่ะ ห่อได้เลย เว้นช่วงนี้ไว้สักนิ้วครึ่งนะคะช่วงปลายนี้เว้นสักนิ้วครึ่ง พับเข้าไปเลยค่ะ ดึงเข้ามาหาตัวเรา ดึงตรงนี้เข้ามาหาตัวเราให้ตึงๆให้แน่นๆ แล้วพันไปก่อน พอตรงนี้แล้ว ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดเช็ดอีกทีค่ะให้ความชื้นเขามีเนาะแล้วก็ไล่ไป กดเขาหน่อยค่ะใช้น้ำเปล่าแตะกดปิด แล้วก็ลูดนะคะแต่งทรงให้เป็นทรงกลม นึ่งแค่พอสุกนะคะไฟกลางๆน้ำเดือดแล้วนะคะ นึ่งแค่พอสุกค่ะแตะดูเนาะ ถ้าสุกแล้วเขาจะเป็นแน่นๆเนื้อแน่นๆแข็งๆโอเคค่ะอย่างเงี้ยพอละ แตะดูก็จะรู้นะคะเนื้อเขาจะเป็นแน่นๆนี่สุกแล้วปิดไฟ นำออกมาผึ่งให้เย็นค่ะ พักให้เย็นก่อนค่ะ วิธีเก็บนะคะ แป้งเป็นแผ่นแป้งญวนนะคะเราก็ต้องทาน้ำมันก่อน ถุงมือนะคะเพราะว่าร้อนเนาะใส่ถุงมือแล้วก็ใส่6x9 แล้วก็หยิบออกมา ตัวที่เราจะเก็บเนี่ยค่ะพันใบตอง พันไว้อย่างนี้แล้วก็พัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ